วิธีปลูกต้นไม้ในน้ำและวิธีทำกระถางปลูกที่ถูกต้อง ให้เพื่อนๆนำขวดพลาสติกมาตัดแบ่งครึ่งขวดออกเป็น2ส่วน จากนั้นนำส่วนด้านบนปากขวดใส่ลงไปประกบกัน ถ้าจะปลูกต้นไม้ที่มีโคนรากค่อนข้างใหญ่สามารถตัดปากขวดออกกะเอาให้กว้างพอที่จะนำส่วนโคนรากใส่ลงไปปลูกได้ค่ะจากนั้นก็นำต้นไม้ลงปลูกได้เลย ปริมาณน้ำที่ใส่กะประมาณเอาอย่าให้ท่วมเลยขึ้นไปถึงส่วนใบของต้นไม้ที่จะปลูกก็ถือว่าพอดีค่ะการปลูกพืชด้วยการใช้น้ำนั้นสิ่งสำคัญคืออย่าให้มีส่วนใบและส่วนลำต้นเลยลงไปแช่ในน้ำมากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้เน่าเกิดกลิ่นเหม็นมากๆเลยล่ะค่ะ และการทำกระถางแบบนี้ส่วนด้านบนจะช่วยพยุงลำต้นและป้องกันไม่ให้ใบและลำต้นเลยลงไปแช่ในน้ำมากจนเกินไปได้ดีมากๆอีกด้วยนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้แก้วน้ำเหลือใช้ที่ฝามีช่องรูตรงกลางแบบนี้ปลูกต้นไม้ก็ได้เหมือนกันแต่การทรงตัวของต้นไม้จะไม่ดีเท่าแบบแรกเท่านั้นเองค่ะ